เตรียมตั้งตารอดูกันได้เลย พิมพิมประภา มาแน่ๆ บนหน้าจอช่อง 3 หลังจากที่นางเอกสาวหน้าหวาน อดีตนักแสดงสังกัดวิกหมอชิต พิมพิมประภา ตั้งประภาพร ได้ผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัว ก็ได้เปิดตัวบนหน้าจอช่องคู่แข่งอย่างช่อง 3 ด้วยการควงพี่ๆนักแสดงที่อยู่ในสังกัดของผู้จัดการเดียวกัน อย่างเอ็มมี่มรกต และไอซ์อภิษฎา ไปให้สัมภาษณ์และพูดคุยกันในรายการ3แซ่บ ของ 3 พิธีกรสุดแซ่บ ชมพู่อารยา แอฟทักษอร และกาละแมพัชรศรี งานนี้ทำเอาแฟนคลับของสาวพิมตื่นเต้นกันยกใหญ่ ที่ได้เห็นหน้าเจ้าตัวบนจอของช่อง 3 ค่ะ นับว่าเป็นการชิมลางครั้งแรกในฐานะแขกรับเชิญ ในรายการของทางช่อง 3 แบบนี้ ก็อาจจะมีผลงานการแสดงตามมาด้วยอีกหรือเปล่า และจะได้ประกบคู่กับพระเอกคนไหน คงต้องให้แฟนๆของสาวพิมรอลุ้นกันต่อแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ